นะครับนี่ ผมเพิ่งได้กินนี่แหละนี่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้ยามแลงๆก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้หลังจากที่ใกล้แล้วเวียกแล้วงานมื้อนี้ก็ โอ้ยคิดอยากเมนูนะครับว่าสิแกงสิอ่อมก็หลายรอบครับก็เลยจัดเป็น เป็นเมนู หมกขาโตไก่ใหญ่นะครับหรือว่าน่องไก่ใหญ่นะครับมื้อนี้มา ใส่กับผักกาดขาวแล้วก็ ใบขี้หูดนะครับหรือว่าใบมะกรูดนะครับมามื้อนี้นี่ครับ อืม ผมก็ บ่ได้สับเอากระดูกนะครับมีดหาบ่พ้อก็เลยแบบ แล่แบบแล่เนื้อมาหมกนะครับเนื้อแบบติดหนังมันเนาะมา กับข้าวเหนียวอุ่นร้อนๆนะครับถ้าพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับอยาก เป็น หมก น่องไก่ใหญ่ก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ ข้าวครับเนี่ยข้าวเที่ยงนะครับนี่ ผมเพิ่งได้กินนี่ล่ะนี่ ครึ้มครับ สองมื้อแล้วครับ มื้อนี้ล่ะหัวแต่ เริ่มมีแดดเนาะช่วงนี้ เออจ้ำน้ำนี่ก็ได้เลยครับ นี่ลองบ่ใส่แบบ น้ำปลาแดกก็ถือว่าแซ่บอีกแบบนะครับ งามนัวอยู่ ฮ้องเงือบแมวแบบ ข้าวก็บ่ค่อยอยากครับ ถึงกับกลับอย่างเดียวครับ ข้าวเหนียวกับไม่ค่อยได้กินนะครับโดนๆนะเพราะว่ากินกับ บ่ค่อยอยู่ร่วงนะ ว่า ผมกินได้ข้าวเจ้ากับแม่ผมนะ อือ เนี่ยน้ำจีครับ หอมใบตองว่าครับ มาติดหนังเลยครับมีความมันในตัวครับ แดดก็แดดช่วงค่ำๆครับ กินข้าวอีหลี ผักกับใส่หลายครับแต่ว่า มันสุกแล้วมันยุบลงเนาะ อืม สุดยอดครับ อู้คักขนาดเลยครับเมนูนี้เนาะ ใหญ่นะครับ ใส่ใบบักกูด หมกใส่ใบตองนะมื้อนี้โอ้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่อีหลีครับกับข้าวเหนียวอุ่นร้อนๆนะครับ ก็คิด อยากเฮ็ดกินนะครับเห็นน่องไก่ในตู้เนาะ ตู้เย็นนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับ อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องทาง TikTok Fanpage YouTube Instagram เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเป็น กำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ